มีครับ หมังใหญ่ครับตัวนี้ ลมลื่นดีมากนะ ติดคู่แล้วติดคู่เดี๋ยวพวกเย็นลงเหยื่อไป เพื่อมาดูกำมังตัวนี้ครับ เฮ้ย ฝ่ามือเลยอ่ะ ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะก๊อฟ Fishing ครับผมก็ วันนี้ก็ เลิกงานครับออกกะมาก็เลย ไม่รู้จะไปไหนครับเพราะว่าวันนี้ผมออกสายตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงแล้วอ่ะ เก้าโมงนิดๆแล้วอ่ะเก้าโมงครึ่งผมก็เลยมาหมายอ่า ลองมาเช็คดูหมายคลองระพีพัฒน์หน่อยครับ เพราะว่าเห็นหน้าหลายท่านโพสต์ว่าคลองระพีพัฒน์ก็มีปลานิลก็ภารกิจเช่นเคยก็ตามหาปลานิลให้นสารไปทำปลาเกลือครับผม ก็ ไม่รู้ว่าจุดที่ผมลงตรงเนี้ยจะมีตัวหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ได้ <coughs> นิลหนึ่ง ตะเพียนหนึ่ง แล้วก็กระมังหนึ่ง แล้วก็ ผมเพิ่งลงครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจุดนี้มีตัวไหมแต่ว่าขับรถมา จุดนี้มันสวยครับ ก็เลยมาลงจุดนี้ดู เดี๋ยวลองลงสักพักหนึ่งก่อนตอนแรกผมว่าจะลงเห็นน้าๆหลายท่านเขาบอกว่าก่อนถึง ใต้ทางด่วนอ่ะ ก่อนที่จะลอดขึ้นมาทางทางคลองสามคลองสี่อ่ะ ปลามีปลานิลเข้า ผมก็จอดรถดูอยู่แหละเมื่อเช้าเนี่ยก็ ก็เลยยังไม่นี่เท่าไหร่ ก็เลยขี่เลยขึ้นมาถ้าน้าๆมาโซนคลองระพีพัฒน์อ่ะมันจะมีเซเว่นฝั่งฝั่งที่ ถ้าขึ้นไปทางคลองสี่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีเซเว่นอยู่ผมก่อนถึงเซเว่นอ่ะ ประมาณสักห้าร้อยเมตรก่อนที่จะถึงนะแต่ว่าถ้าเลยทางใต้ทางด่วนขึ้นมาทางเนี้ยก็ประมาณสักกิโลนึง ก็เหยื่อผมก็เช่นเคยครับผมนี่ นี่เหยื่อที่ผมบ่มไว้นี่เอามาใช้ นี่ก็สูตรเหยื่อก็ผมลงในคลิป อ่าน่าจะก่อนหน้านั้นสักคลิปหนึ่ง ตามนั้นเลยครับสูตรเหยื่อ ก็ แล้วก็เอาค่อยเอามาไล่น้ำที่หมายเอา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับเดี๋ยวลงจุดนี้ดูว่าจะมีตัวไหมถ้าจุดนี้ไม่มีตัวผมอาจจะขยับขึ้นไปจุดอ่า เลยใต้ทางด่วนไปนิดนึง เหมือนมีอาการครับคันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คคันนั้นก่อน เนี่ย นี่ครับลงเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเช็ค เอา นินครับ อ๋อ อ๋อตัวเบ็ดที่มือโอ้ นี่ครับนิน อ่ากำลังไซส์แดดเดียวเลย เดี๋ยวไปลองลุ้นกันดูเดี๋ยวไปลองลองลองตามไล่กันดูครับว่าจะ มีตัวมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับผม เหมือนเหมือนคันริมก็กินนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูคันริมกัน โอ้โห โอ้โห นินแว้นมาอีกแล้วครับแต้มหนึ่ง เฮ้ยเหมือนจะมีตัวนะ เดี๋ยวไปลองลุ้นกันครับวันนี้ ถ้ามีตัวแบบสัก สามนิ้วสี่นิ้วนะกินจัดๆนะผมอาจจะไม่ขยับหมายหรอกอาจจะ ถมเหยื่ออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับผม อุ้ย กระมังใหญ่ครับตัวนี้ หมังกับตะเพียนหางแดง นี่กระมังตัวโคตรใหญ่อ่ะ เก็บเรียบเก็บเรียบวันนี้ ปลากินครับคันนั้น เดี๋ยวคันนี้ไปไว้ก่อน ล้างมือก่อนล้างมือก่อน นี่ครับเหมือนนี้คันนี้เหมือนปลากินนะ โอ้ย กระมัง โอ้โห กระมังครับ โอ้จะรวยกระมังกันละมั้งวันเนี้ย นั่น เดี๋ยวพาน้ามาชมสภาพหมายกันครับนี่วันนี้สภาพหมายของเรา นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ร่มรื่นดีมากนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีตะพักตะพักออกไปให้ยื่นออกไปตรงนั้นนะ นี่ครับ นู่นครับทางด่วนอยู่นู่นนี่ครับสภาพหมาย นี่ นี่ครับสภาพหมายของเรา แต่ วันนี้ผมว่าผมจะซวยแล้วนะวันนี้ เดี๋ยวพาน้าๆมาดูอะไรครับผม สงสัยจะได้เก็บเบ็ดกลับนะหมายนี้นะ นี่ครับ รอยอารยธรรมนะนะฝากไว้เขาบอกว่า ปลาไม่แดกโอ้โห สงสัยจะได้หนีแล้วผมเนี่ย เฮ้ยแต่เหมือนคันนั้นปลาจะกินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเหมือนคันนั้นปลาจะกินนะนั่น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  นั่นนะ เดี๋ยวไปเช็คดูครับเหมือนปลากินเลยนะ ลอยสิลูกนินลูกนิน ไม่มันชัดๆโอ้ นินจริงๆครับ โอ้ ลูกนินโอ้โห เหมือนคำนี้ก็กินนะ โอ้ย โอ้โหดีครับหัวจะปวดแล้วทีเนี้ย มันก็มีนะแต่มัน มันก็เล็กเกินเนี่ย โอ้ ตาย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  เดี๋ยวดูอีกสักครึ่งชั่วโมงครับถ้าไม่ไอ้นี่ก็คงต้องขยับหมายลองดู นินคู่ครับนินคู่นินคู่ นินคู่ไงนินคู่ นี่ครับ นินคู่น้องนินคู่อันนี้เพิ่งจะลงเหยื่อไป นี่ นี่ตัวสวยเลย ไปชมตัวต่อไปครับผม คันแดงครับคันแดงเหมือนปลากินเลย เพิ่งจะลงไปเมื่อกี้ โอ้โห โอ้ แว้นจัดจริงๆครับ เนี่ย มันแว้นเกินไงเกินที่จะเยียวยาไงตอนเนี้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวสวยๆวนเวียนเข้ามานั่นนะคันเหลืองๆก็กินนะ เอออย่างนี้หน่อยเนี่ยโอ้ย เอ้ยยิงไซส์ดีหน่อยนี่ นี่ครับ นี่ไซส์ดีเลยนี่ ไอ้นั่นเล็กไปเดี๋ยวไอ้นั่นไปปล่อย เดี๋ยวไปเช็คคันแดงกันครับผม โอ้เกี่ยวเพื่อนมาเต็มเลยทีนี้ เอ๊ะอะไร ไปงานงอก มากันเป็นชุด นี่ครับ มากันทั้งยวงทีนี้โอ้ หาไปเก็บก่อน คันที่สองครับเหมือนปลากินเลย โอ้โห เทียนแว้นครับโอ้โหเพิ่งตีลงไปแล้วเนี่ย คันที่สามครับเหมือนจะกินนะ ต้องไปเช็คหน่อย ถ้าไม่เอาขึ้นมานะน้ำมันไหลครับเดี๋ยวมันพาไปพันคันอื่น ยังไงว่าแล้ว โอ้โห ดูครับดู เอาไงดีอะทีเนี้ย ขนาดผมหลบแล้วนะหลบฝังเม็ดโฟมแล้ว ก็เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนครับ สิบโมงสี่สิบครับผม มันถามว่ามันกินไหมมันกินนะแต่ว่า มันเป็นไซส์แว้นเกินนะครับมันมัน มันเกินที่จะคัดไซส์แล้วอะ ตอนนี้ในความคิดผมผมกำลังคิดว่าผมจะ ขยับขึ้นไปขึ้นไปทางนู้นนะครับขึ้นไปเลยทางด่วนขึ้นไป อ่าเลยขึ้นไปทางวัดพยอมทางคลองหนึ่งคลองสอง หมายนี้มัน สงสัยตัวสวยๆมันจะ ห่างๆครับ นี่นี่คันกลางกินแล้วนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันแป๊บนึงอีกสักแป๊บครับนี่คันกลางกินแล้ว เนี่ยไซส์อย่างนี้กินยังพอว่านะ เนี่ยแดดเดียวเนี่ยกำลังอร่อยเนี่ย นี่ก็กินนะเนี่ย วุ่นวายวุ่นวาย กินวุ่นวายครับผมนี่ เออถ้าอย่างนี้ยังพอทำปลาเค็มได้นะ ที่ได้มาก่อนหน้านั้นมันตัวเล็กเกินครับ เออขันนั้นกินครับขันนั้นกิน <coughs> เนี่ยครับ มันกินจริงนะแต่มันตัวประมาณเนี้ย สองนิ้วเนี่ย โอ้โหกินจัดมากตอนเนี้ย กินไม่มันยามันยังเลยตอนเนี้ย ขวากินแล้วอันนี้เช็คดู ดิ่งมาเลย ต้องเป็นตะเพียนแน่ๆ มาอีกแล้วครับสิ่งที่ไม่อยากให้มาผล ดู มืดมาอีกแล้วโอ้ตายดิ ตกปลายังไม่ถึงครึ่งวันเลยครับ ดูแล้วดูท่าจะต้อง เก็บเบ็ดหนีฝนอีกแล้ววันเนี้ย เพราะว่ามันมาทางนู้นมันมืดมาเลยครับเพราะว่าลมลมมันตีมาทางนี้ ถ้าถ้ามันมาจากฝั่งทางนู้นอ่ะ พอลมพัดมาฝั่งทางนี้ น่าจะมาถึงผมพอดี แต่ถ้ามันอยู่ฝั่งทางนู้นอ่ะแล้วลมพัดไปทางนู้นอ่ะมันจะไม่มาแต่ตอนนี้มันมาฝั่งทางนี้ครับ เดี๋ยวนั่งดูอีกสักแป๊บนึงครับ ในคันนั้นปลากินครับปลากิน โอ้โห เนี่ยครับมันแว้นเกินแล้ววันเนี้ย แว้นเลยนะแว้นจริงๆนะเนี่ย ไม่ใช่แว้นธรรมดานะไอ้สองนิ้วเนี่ยเยอะมากวันเนี้ยโอ้โห เพื่อนมาดูกระมังตัวนี้ครับ เฮ้ย ฝ่ามือเลยอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนึกว่าปลาเล็กโอ้ยกระมังตัวยิงตัวใหญ่มากเลยอ่ะ แล้วนะคันหลังก็กินนั่นแหละ มาแล้วครับนินครับผม ไอ้ นินมาแล้วครับผม หลังจากกำมังอีกแล้ว
กินตัวเบลเลอร์เลย
เอ้า ไม่อยู่ อันนี้จะกินนะ อะไร นี่ครับโอ้ย นี่นะ เอาผมเอาไซส์นี้นะผมรวยเลยวันนี้ <laughs> โอ้โห สมกับคำว่ามาเช็คหมายจริงๆวันนี้ ไซส์นี้ยังพอทนนะ นี่ครับมันยังผ่าหลังได้ไง เดี๋ยวไปเช็คดูคันริมก่อน โอ้โห ดูครับ ตะเพียนเท่าแค่นี้ โอ้โห ดึงหัวทิ่มหัวตาม โอ้ย สร้อยนกเขามาไงเนี่ยโอ้ดึงอย่างแรงอ่ะโอ้โห สวยครับโอ้โห ตัวสวยครับตัวเนี้ยโอ้โห สวยเลยตัวเนี้ย ปลากินเลยครับคันนี้ ดูว่าอยู่ไหมเหมือนจะอยู่นะ โอ้โห โอ้ บอกเลยว่าตบเด็กครับวันนี้ นี่ตบเด็กครับ แต่ครึ่งวันพอเดี๋ยวฝนจะมาแล้ว เดี๋ยวก็เก็บของเลยครับเดี๋ยวฝนมาแล้วนุ่นมืดมาเลย ไป ไม่ไหวแล้วครับ เหยื่อหมดพอดีแล้วก็ฝนก็จะมาด้วยครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมเอาผลงานวันนี้มาให้ได้ชมกันดูว่าวันนี้ผมได้มากน้อยแค่ไหนกับ หมายคลองระพีพัฒน์ ครั้งแรกเลยนะที่มาตกที่มาตามหาปลานิลนะ ตรงจุดนี้เดี๋ยวผมปักหมุดพิกัดไว้ใต้คลิปแล้วกันครับเพราะว่า ก็มันก็อยู่ไม่ไกลแถวๆนี้แหละแถวๆเลยทางด่วนมานิดนึงนี่แหละเดี๋ยวไปชมผลงานกัน ว่าวันนี้ผมได้มากน้อยแค่ไหนครับ จะแห้วหรือจะหาบ นี่ครับ สำหรับผลงานวันนี้ นี่ ปลานิลก็ คัดเอาครับคัดเอาแต่ตัวสวยๆเลยวันนี้ เพราะว่า มันมันมีปลา ปลานิล แว้นนะครับปลานิลเล็กอ่ะเยอะเกินวันนี้ คือวัดแทบไม่ทันอ่ะปลานิลแว้นอ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ ก็คงต้องลาแค่นี้แหละครับเพราะว่าฝนกำลังจะมาแล้ว ก็มีเวลา เมื่อเช้ามาลงก็ประมาณเก้าโมงครึ่งตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวเก็บเบ็ดแล้วครับเดี๋ยวส่งงานเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตกปลาเล็กช่องนี้ด้วยครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผม นี่ครับ ปลาเราแต่กระมังตัวสวยเลยนะปลานิลก็ตัวคัดๆเอาครับวันนี้ สวยๆเลย